ก็สวัสดีด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการสปอยอนิเมะมหาศึกล้างพิภพตอนที่หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ก่อนที่จะเริ่มสปอยทางผู้สปอยเนี่ยก็ขอแจ้งก่อนนะครับว่าเกาะที่หลัวเฟิงได้มาใหม่เนี่ยเมื่อตอนที่แล้วผมเรียกว่าเกาะอาวุธนะครับซึ่งหลังจากนี้ผมก็จะขอเรียกมันว่าเกาะพลทหารนะครับและเมื่อพร้อมแล้วก็ไปฟังสปอยกันได้เลยครับหลัวเฟิงที่ได้เกาะพลทหารมาใหม่นะครับซึ่งมันก็ทำให้หลัวเฟิงเนี่ยรู้สึกทรมานมากๆที่เวลาใส่แล้วแต่หลัวเฟิงเองก็รู้สึกชอบมันซึ่งหลัวเฟิงก็พยายามปรับตัวเข้ากับมันนะครับและการเต้นของหัวใจของหลัวเฟิงแต่ละครั้งเนี่ยมันก็ได้ปล่อยคลื่นกระแทกออกมาอย่างรุนแรงซึ่งในเวลานี้พลังของหลัวเฟิงเนี่ยก็ได้พุ่งทะยานขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะครับและพลังในเวลานี้ของหลัวเฟิงเนี่ยก็เทียบเท่าผู้ที่แข็งแกร่งที่อยู่ระดับผู้ครองดวงดาวสุดปลายยอดถึงเก้าสิบคนเลยบาบาตะที่ได้เห็นเนี่ยก็ถึงกับตกใจเลยนะครับนางเนี่ยก็แทบจะควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่อยู่ซึ่งนางเนี่ยก็ได้บอกไปอีกว่าการที่จะกระตุ้นคุณสมบัติของชุดเกราะพลทหารก็ต้องใช้คุณสมบัติร่างกายที่อยู่ระดับผู้ครองดวงดาวสุดปลายยอดซึ่งมันก็จะทำให้หลัวเฟิงสามารถกระตุ้นพลังที่อยู่ระดับผู้ครองดวงดาวสุดปลายยอดได้ออกมาถึงพันเท่าเต็มๆเลยนะครับบาบาตะที่ได้เห็นหลัวเฟิงมาถึงจุดนี้นางก็รู้สึกได้ทันทีว่าศักยภาพของหลัวเฟิงนั้นใกล้ถึงเจ้านายของนางเมื่อตอนนั้นเลยทางด้านหลัวเฟิงเองก็นึกไม่ถึงนะครับว่าก่อนนี้จะแข็งแกร่งถึงขนาดนี้และหลัวเฟิงเนี่ยก็รู้สึกได้ว่าอาศัยแค่ร่างกายมนุษย์ของตัวเองในตอนนี้มันก็ไม่เพียงพอที่จะสำแดงศักยภาพที่แท้จริงทั้งหมดของมันออกมาได้จากนั้นก็ได้มีการติดต่อมาจากทางราชาหลงเจียนะครับหลงเจียที่ได้ติดต่อเข้ามาและเห็นหลัวเฟิงเนี่ยเขานั้นก็รู้สึกว่าหลัวเฟิงนั้นเปลี่ยนไปจากนั้นก็ได้แจ้งหลัวเฟิงว่าเบาะแสเรื่องของไอโคลอบสังหารมีความคืบหน้าแล้วซึ่งการสืบสวนของบริษัทนั้นก็ได้ล็อกเบาะแสไว้ที่ดาวโบโมอาณาจักรจักรวาลไถจินในจังหวะที่พวกเขานั้นแจ้งข่าวสารมาจู่ๆการสื่อสารก็ได้ตัดไปกลางคันหลังจากนั้นก็ได้สังเกตเห็นว่าดาวโบโมนั้นก็ได้เกิดการระเบิดขึ้นทันทีประชากรที่อยู่บนนั้น สองหมื่นสองพัน ล้านคนนั้นก็ถูกปิดปากไปด้วยจากนั้นราชาโหลเจียก็ได้กล่าวต่อไปอีกว่าเขานั้นได้รับข้อมูลบางส่วนที่พวกเขานั้นส่งมาก่อนที่พวกเขานั้นจะเสียชีวิตในนั้นชี้ไปที่ที่หนึ่งมันก็เป็นจักรวรรดิห้วงฝันในอาณาเขตจักรวาลเฉียนอูจากนั้นหลัวเฟิงก็ได้เดินทางออกจากดาวอูหลงนะครับซึ่งหลัวเฟิงเนี่ยก็ไม่คิดว่าการลุกลานของเผ่าแมลงนั้นจะรุนแรงถึงขนาดนี้ซึ่งหลัวเฟิงเนี่ยก็คุยเรื่องนี้กับราชาหลงเจียไปแล้วนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าบริษัทเนี่ยจะว่ายังไงและจะจัดการแบบไหนจากนั้นก็ได้มีข้อความติดต่อเข้ามาหาหลัวเฟิงนะครับซึ่งมันก็เป็นข้อความจากจักรวาลเสมือนนะครับที่มันก็เป็นประกาศภารกิจปราบปรามซึ่งในข้อความที่ถูกส่งมาเนี่ยมันก็ได้บอกว่าเหยาให้ถูกวิญญาณผู้แข็งแกร่งเผ่าพันธุ์แมลงที่มาลุกลานเข้าควบคุมนะครับซึ่งข้อความเนี่ยมันก็ได้บอกให้หลัวเฟิงเนี่ยที่เป็นทูตตรวจการพิเศษอาณาจักรเฉียนอูเข้าปราบปรามหัวหน้าของต่างเผ่านะครับและก็สังหารเหยาให้เทพเจ้าอมตะมาควิสหลังจากที่หลัวเฟิงได้รับภารกิจปราบปรามแล้วนะครับมันก็ได้มีกองกำลังของจักรวาลเฉียนอูเป็นจำนวนมากเนี่ยมารวมตัวที่หลัวเฟิง ซึ่งนี่มันก็เป็นกองกำลังที่ เก้า ของอาณาจักรจักรวาลเฉียนอูนะครับ จากนั้นก็ได้ปรากฏมาควิดอินเชียเข้ามารายงานต่อหลัวเฟิงว่าทางบริษัทนั้นได้สั่งให้นางระดมกองทัพที่ เก้า ของนางนั้นอย่างลับๆ และจากนั้นก็รอฟังคำสั่งของหลัวเฟิง ซึ่งนางเนี่ยก็ได้สงสัยว่ามีการเคลื่อนไหวใหญ่อะไรอย่างนั้นหรือ ซึ่งหลัวเฟิงเนี่ยก็ได้สวนกลับไปว่ากองทัพที่ เก้า ของมาควิดอินเชียที่ทางด้านมาควิดอินเชียเนี่ยเป็นผู้นำซึ่งก็เป็นกองทัพที่เอาไว้ประจำการในการรบนอกเขตแดน ซึ่งปฏิบัติการในครั้งนี้หลัวเฟิงนั้นก็ขอความช่วยเหลือจากทางด้านมาควิดอินเชียนะครับซึ่งทางด้านมาควิดอินเชียเนี่ยนางเองก็คิดว่าดูท่าแล้วทางด้านหลัวเฟิงนั้นก็สามารถเป็นผู้บัญชาการกองทัพได้จริงๆ จากนั้นก็ได้ปรากฏเผ่าพันธุ์เขาทองนะครับซึ่งเผ่าพันธุ์เขาทองนั้นก็นำด้วยผู้อาวุโสฟานฉี จากนั้นหลัวเฟิงก็ได้แจ้งภารกิจนี้ให้ฟังนะครับซึ่งบริษัทจักรวาลเสมือนเนี่ยปิดเครือข่ายสื่อสารในจักรวรรดิห้วงฝันแล้ว ทุกการเคลื่อนไหวภายในและภายนอกยานก็จะถูกบริษัทนั้นติดตามแบบเรียลไทม์เป้าหมายในครั้งนี้คือทำลายตระกูลของเหยาไห่สมุนของเผ่าแมลงรวมทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านคน ซึ่งทางด้านผู้อาวุโสฟานชีเนี่ยก็มีกำลังต่อสู้ระดับอมตะสุดปลายยอดทั้งหมด หก คนนะครับและก็พร้อมรับคำสั่งหลัวเฟิงทุกเมื่อทางด้านมาคุอินเชียเองก็มีกองกำลังที่ เก้า ของจักรวาลเฉียนอูซึ่งก็มีเทพเจ้าอมตะ หนึ่งร้อย คน ระดับผู้ครองดวงดาว หนึ่งหมื่น คน ระดับผู้ครองดินแดน หนึ่งแสน คน ระดับจักรวาล หนึ่งล้านคน ซึ่งทั้งหมดนี้ก็รอฟังคำสั่งของหลัวเฟิงเช่นเดียวกันหลัวเฟิงที่ได้ฟังข้อมูลแล้วก็สั่งปฏิบัติการทันทีเลยนะครับจากนั้นยานรบทุกลำเนี่ยก็พากันเคลื่อนพลทันทีเข้าสู่ประตูมิติไปยังจักรวรรดิห้วงฝัน หลังจากที่มาถึงเนี่ยหลัวเฟิงก็ได้สั่งการกองทัพที่ เก้า อันตาดารา ห้าสิบ หน่วยรับผิดชอบโจมตีทำลายที่มั่นและสมาชิกตระกูลเหยาไห่หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านคนที่สามารถกำหนดพิกัดได้แล้วมีหน่วยยาน ยี่สิบ หน่วยล็อกการโจมตีในการสังหารและหลัวเฟิงเนี่ยก็ได้กำชับว่าจะทำลายพลเรือนเด็ดขาดนะครับจากนั้นปืนเลเซอร์เนี่ยก็ได้ถูกยิงลงมาบนดาวทันทีและที่มั่นเนี่ยก็ได้เกิดการระเบิดอย่างรุนแรงนะครับคนของเหยาไห่เนี่ยก็ได้พากันหนีตายกันละนาวทางด้านของพวกเหยาไห่เองพวกมันก็ได้เปิดการป้องกันที่เป็นม่านสนามพลังขึ้นมาป้องกันดาวเคราะห์เอาไว้นะครับกองกำลังที่เก้าเนี่ยก็ได้ยิงปืนเลเซอร์เข้าไปอีกครั้งโดยความรุนแรงของปืนเลเซอร์ที่มาจากยานในกองกำลังที่เก้าเนี่ยมันก็ส่งผลให้ม่านพลังที่ปกคลุมดาวเคราะห์เอาไว้เนี่ยหายไปทันทีรวมไปถึงอาวุธที่ตอบโต้เนี่ยก็ไม่สามารถใช้การได้นะครับเมื่อการป้องกันดาวเคราะห์เนี่ยให้หายไปแล้วทางด้านกองกำลังที่เก้าก็ได้ยิงเลเซอร์เข้าไปซ้ำอีกครั้งส่งผลให้เกิดการระเบิดที่รุนแรงขึ้นอีกครั้งนะครับในเวลานี้กองกำลังที่เก้าที่นำโดยหลัวเฟิงเนี่ยก็สามารถกำจัดฐานที่มั่นของพวกมันไปได้หลายจุดแล้วนะครับจากนั้นหลัวเฟิงก็สั่งให้หน่วยยาน ยี่สิบเก้า หน่วยปิดล้อมดาวอิมพีเรียลเอาไว้หากว่ายานใดนั้นพยายามที่จะหลบหนีก็ให้ทำลายให้หมดนะครับหลังจากที่ปิดล้อมดาวเคราะห์เอาไว้แล้วหลัวเฟิงก็ได้สั่งให้ทีมปฏิบัติการเผ่าทาเวนที่นำโดยผู้อาวุโสฟานฉีไปยังพระราชวังดาวอิมพีเรียลนะครับเพื่อกำจัดเหยาไห่เทพเจ้าอมตะมาควิสทางด้านผู้อาวุโสฟานฉีและลูกน้องเนี่ยก็ได้พุ่งไปยังตำแหน่งทันทีตัดมาทางด้านพระราชวังของไอ้เหยาไห่นะครับในเวลานี้ผู้คนนั้นก็กำลังพูดคุยและสังสรรค์กันอยู่จากนั้นเหยาไห่ก็ได้ปรากฏตัวออกมานะครับทุกคนนั้นก็ได้ก้มลงคารวะทันทีจากนั้นก็ได้มีแรงกดดันมาจากผู้อาวุโสฟานฉี ส่งผลให้ทุกคนนั้นต้องลงไปหมอบอยู่กับพื้นไอ้เหยาไห่ที่ไม่ได้เห็นแรงกดดันนี้มันก็คิดว่าบังอาจนักและก็ได้ระเบิดพลังออกมาทันทีนะครับและมันก็ได้พุ่งไปบนท้องฟ้าแต่ไม่ทันที่มันจะได้ตั้งตัวนะครับทางด้านผู้อาวุโสฟานชีเนี่ยก็ได้ใช้ค้อนขนาดใหญ่ของเขานั้นโจมตีเข้ามาแล้วทางด้านไอเหยาไห่ที่ได้เห็นเนี่ยก็คิดว่านี่มันระดับราชามันจึงใช้หมัดของมันนั้นโจมตีออกไปปะทะกับค้อนของผู้อาวุโสฟานชีทันทีนะครับซึ่งการปะทะกันในครั้งนี้มันก็ส่งผลให้เกิดการระเบิดอย่างรุนแรงขึ้นและร่างของไอเหยาไห่นั้นก็ได้แตกสลายจากการโจมตีครั้งนี้ทันทีพร้อมกับพระราชวังนั้นก็ได้ถูกทำลายไปแล้วหลัวเฟิงก็ให้รายงานสถานการณ์ปัจจุบันนะครับซึ่งกองทัพที่เก้าก็ได้ทำลายฐานที่มั่นของทหารทั้งหมดของจักรวรรดิห้วงฝันแล้วและก็ได้สังหารสมาชิกตระกูลเหยาไห่ไปหกสิบแปดล้านคนทางด้านผู้อาวุโสฟานชีเองก็ได้ราบรื่นดีนะครับจากนั้นจู่ๆจุดที่ทางด้านไอเหยาไห่นั้นได้ตายก็ได้เกิดความผิดปกติขึ้นซึ่งมันก็ได้มีต้นพืชขนาดใหญ่นั้นเติบโตขึ้นมาพร้อมกับร่างของไอเหยาไห่นั้นก็ได้มารวมตัวกันอีกครั้งจากนั้นบาบาตะที่ได้เห็นสถานการณ์เนี่ยนางก็ได้อธิบายว่าเทพเจ้าอมตะนั้นหากหลอมรวมร่างกายอมตะสำเร็จแล้วไม่ว่าเฉดชิ้นส่วนเซลล์ใดๆแม้จะถูกระเบิดไปก็จะสามารถขึ้นมารวมกันใหม่ได้อีกครั้งหลังจากที่มันฟื้นขึ้นมาแล้วเนี่ยมันนั้นก็ได้กล่าวออกมาว่าพวกแกคิดจะฆ่าข้ามันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกนะและก็ได้ใช้ต้นพืชขนาดใหญ่จำนวนมากเนี่ยโจมตีมาทางด้านผู้อาวุโสฟานฉีนะครับผู้อาวุโสฟานฉีที่ได้เห็นแบบนั้นก็พาลูกน้องเข้าไปโจมตีทันทีซึ่งทางด้านผู้อาวุโสฟานฉีเนี่ยก็ได้เข้าไปทุบมันตัวแตกแล้วตัวแตกอีกนะครับซึ่งบาบาตาเนี่ยก็ได้อธิบายว่าการที่จะฆ่าระดับอมตะนั้นถ้าไม่ระเบิดวิญญาณของเขาไปก็ต้องเสียพลังระดับอมตะของตนเองเพื่อผ่านพลังระดับอมตะของมันทางด้านผู้อาวุโสฟานฉีก็ได้เข้าไปโจมตีไอ้เหยาไห่ตัวแตกสลายแล้วตัวแตกสลายอีกนะครับแต่มันก็ฟื้นคืนชีพกลับมาอีกครั้งในเวลานี้ไอ้เหยาไห่ที่ถูกกดดันเป็นอย่างมากมันก็ได้ระเบิดพลังของเผ่าพันธุ์แมลงออกมาส่งผลให้สมาชิกของเผ่าเขาทองที่ล้อมมันอยู่เนี่ยเกิดการมึนงงทันทีซึ่งนี่มันก็เป็นวิธีการการโจมตีวิญญาณของเผ่าแมลงนะครับผู้อาวุโสฟานฉีที่ได้เห็นแบบนั้นเขานั้นก็ได้ตัดสินใจรวมพลังและใช้ค้อนขนาดใหญ่โจมตีไปที่ไอ้เหยาไห่ทันทีไอ้เหยาไห่ที่ได้เห็นค้อนขนาดใหญ่ที่กำลังจะโจมตีเข้ามามันก็ระเบิดพลังพร้อมที่จะปะทะทันทีนะครับ แล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไรสามารถติดตามการสปอยในตอนหน้าได้เลยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสปอยอนิเมะมหาศึกล้างพิภพตอนที่หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดโอเคครับสำหรับคลิปนี้หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับหากถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ